<laughs> งดงามจริงๆ เออ ฝึบ อย่าปล่อยข้านะ ไปให้ไกลๆข้าซะ เหล่าซานท่านไหวหรือเปล่า แค่ผู้หญิงคนเดียวก็โดนแย่งมีดไปได้ งั้นข้าก็จะเล่นกับนางหน่อยก็แล้วกัน เอาละ ควรจะจริงจังได้ละ บางทีเจ้าอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเสียงตระกูลเมอร์ตันของพวกเรา เอ๊ะ ตระกูลเมอร์ตันเป็นสามชนที่มีชื่อเสียงอื้อฉาวไปทั่ว พวกเขาก่ออาชญากรรมทำชั่ว เมื่อก่อนเคยลักพาตัวผู้หญิงไปตั้งมากมาย หลังจากย่ำยีเสร็จก็ไปขายที่ซ่อง ทำตัวให้มันน่ารักน่ารักก็จะเจ็บตัวน้อยหน่อย ไม่เช่นนั้นข้าจะไม่สนใจเห็นแก่ความงามของเจ้า ทำเครื่องหมายให้เจ้าหลายๆที่ไปเลย กล้ามาก พวกนายรู้ไหมว่าคนที่อยู่ตรงหน้าพวกนายเป็นใคร พี่มีฝีมือฉบับผู้ก่อการร้ายเจ้านะ เฮ้ย น่ารังเกียจจริงๆ เฮ้ย ฉันเลยอยากฆ่าพวกเขา <laughs> คงจะอินไปหน่อย หากข้าถูกในมือของพวกเขา ข้าจะต้อง ฝึก หยุดเดี๋ยวนี้ ฟิว ช่วยข้าด้วย <laughs> พระเอกมาแล้ว อย่าเข้ามายุ่งไม่เข้าเรื่อง เจ้าโง่นี่คิดจะเป็นเทพบุตรขี่ม้าขาวงั้นเหรอ <laughs> ระวังเจ้าชีวิตไม่รอด โดนหาที่ตาย ระวัง ฟุบ ชิง ฟุบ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  ตุบ ชิก พี่ใหญ่ อย่าฝึก เออเออเออ เออเออ เออข้าไปละ ฝึก ชึกเออ เมื่อกี้ยังทำหน้ายังกับมัจจุราชอยู่เลย ตอนนี้กลับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ดูอ่อนโยนและนุ่มนวล เหมือนมีเวทมนต์พัดพาความหวาดกลัวทั้งหมดของข้าจากไป เคเป็นคนที่มาส่งข้าที่โรงแรมและปฏิเสธที่จะรับการตอบแทนจากข้าหลังจากที่ได้ช่วยข้าไว้3 ครั้งภายในวันเดียว ในนาทีที่เคหันหลังกลับไปอยู่ๆในใจข้าก็มีเสียงเรียกร้อง ให้เขาหยุดไม่เช่นนั้นเจ้าจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ตึกตึกตึกช้าก่อน ท่านเป็นผู้คุ้มกันให้ข้าได้หรือเปล่า เดินทางไปกับข้า ข้าได้ใช้ความกล้าที่มีไปจนหมด ข้าตื่นเต้นราวกับได้ขึ้นแสดงบนเวทีเป็นครั้งแรกและรอการตัดสินจากผู้ชม ขอโทษที่ข้าบุ่มบามเกินไป เป็นนายจ้างไม่จำเป็นต้องขอโทษขอรับ เอ๊ะ ข้าเข้าใจถูกใช่ไหม ท่านยอมคุ้มกันให้คณะเต้นของข้าแล้วใช่ไหม พวกเราจะไม่หยุดอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลานานๆ เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมาก บางครั้งอาจจะต้องนอนกลางดินกินกลางทรายบ้าง เรื่องนั้นไม่สำคัญ เป็นเกียรติของข้าที่ได้ปกป้องอยู่ข้างกายท่านขอรับ <laughs> คัด เลิกกอง บ่อยจัง สิ้นของวันนี้ได้ถ่ายเสร็จแล้ว3 ฉาก 20 เฟรมถ่ายเสร็จแล้วงั้นเหรอ เป็นเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเสร็จไว ตั้งใจใจเพลงนางเอกถ่ายทำด้วยกันวันแรก เพื่อให้เสี่ยหรันเห็นถึงความแตกต่างระหว่างเธอกับนักแสดงที่มีความสามารถคิดไม่ถึงเลยว่า ใช้เวลาที่เสี่ยหรันมาคุยด้วย ฉันต้องใช้โอกาสนี้สั่งสอนเธอสักหน่อย จะทำเป็นความพออกพอใจไม่ได้ ฮะถูกเมินเหรอเนี่ย นี่เธอ ถ่ายทำเสร็จราบรื่นแบบนี้ทำไมผู้กำกับเลยยังดูไม่พอใจอีก เธอแสดงได้ดีนี่ นายก็เหมือนกัน ไร้เดียงสาและโรแมนติก นักเต้นระบำที่เกิดมาเพื่อความรักอัศวินผู้ซื่อสัตย์และอ่อนโยน คู่นี้ช่างเหมาะสมกันจริงๆ ฉูเหอหยวนมีบุคลิกร่าเริง ในละครกับตัวจริงตั้งแตกต่างกันมาก สมแล้วที่เป็นนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ไหนจะเสี่ยหรันอีกภายนอกดูเป็นคนเย็นชา แต่กลับแสดงบทแอบรักออกมาได้สมจริงมาก ทำให้ฉันนึกถึงความรักอันบ้าคลั่งในช่วงวัยเป็นนักศึกษา เสี่ยหรันแสดงได้ดีขนาดนี้ ก่อนหน้านี้เคยแสดงเรื่องอะไรมาก่อนไหม เรื่องหญิงงามรักในสายลมและความสุขของชีวิต เธอแสดงเรื่องหญิงงามรักกับสายลมด้วยงั้นเหรอ ทำไมฉันจำไม่ได้เลยล่ะ เธอแสดงเป็นนางกำนัลคนหนึ่งในเรื่องรักในสายลม ออกมาซีนเดียวและไม่มีบทพูดอะไร เรื่องรักในสายลมเธอแสดงเป็นลูกสาวชาวนาที่ถูกแทงตาย ออกมาแค่ซีนเดียวเหมือนกัน ส่วนเรื่องความสุขของชีวิตอันนี้น่าเวทนายิ่งกว่า แสดงเป็นศพแม่ชีในวัด ไอ้นั่นมันตัวประกอบไม่ใช่หรือไง ฉากตัวประกอบตอนนี้ได้กลายเป็นนางเอก พวกเธอสองคนมาทางนี้หน่อย วันนี้จะแนะนำให้พวกเธอรู้จักคนคนหนึ่ง นักเต้นชื่อดังซูริ อาจารย์ซูริ <laughs>